ดีค่ะเพื่อนๆ นี้เราจะเล่น เกม Roblox เช่นเคย เราก็จะเล่น map dress to impress นะเข้าเลย เอ่อ เข้าไหมดีนะ ไม่ค่ะขี้เกียจ <laughs> ว้ายลืมลืมลืม ทุกคนเห็น เริ่มแล้วทุกคน เอ่อ มาโหดกันดีกว่าค่ะ เอ้ย อันนี้ไม่เป็นทางการเหรอ โอเค ให้สาม ก็ยังไม่ได้สวยมากนะ สาม สวยนะ แต่ทรงผมมันก็ทางการอยู่
แต่อันนี้ยังไม่มีเรานะ
แต่นี้ยังไม่มีเรานะเคไหมทุกคน อุ้ย อุ้ย มันไม่ ไม่ ไม่เป็นทรงทางการตรงไหน
ไม่ต้องวิจารณ์มาก
เออให้สอง
บอกว่าเพื่อนๆคิดว่าเขาสวยไหมแค่นั้นแหละ
เพื่อนเพื่อนคิดว่าเขาสวยไหม อุ้ย เออ ก็ไม่ได้เป็นทางการนะ แต่ก็ทางการนิดนึงเพราะใส่แว่นเนี่ย ไอสอง
ไม่ต้องพูดถึงว่ามันเป็นอะไร
โอเค
นี่เพิ่งกลับมาถึงเมื่อตะกี้เอง มากินข้าวกินปลาด้วยกันสิ
ยกเป้า
ข้าให้มันเอาแก่นขนุนไปช่วยย้อนข้า
ฮะ คนสุดท้ายแล้วเหรอ สวยดีอ่ะ
โถแม่ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จฉันทำเองก็ได้จ้ะ
อืมอืม
ไม่เห็นต้องลำบากนางสร้อยมันเลย
ยกเป้าอ่ะ
ลำบากไหมอีสร้อย ไม่จ้ะ
ตาปาตาปาปาปา
เต็มใจทำให้พี่มาก กินข้าวซะ แล้วก็ดีใจชนะด้วย ไปไปสร้อย
ยินดีกับผู้ฮะ ยินดีกับผู้ชนะด้วยค่ะ
ต่อไป ต่อไปเราจะแข่ง
ต่อไปเราจะแข่งนะคะทุกคน
ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไร
ไม่รู้ว่าเป็นโจทย์อะไรนะคะ
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
เดี๋ยวมาลุ้นกัน จะได้โจทย์อะไรนะ ดูกัน อะไรอ่ะ
Streetwear
คืออะไร
Streetwear
โอเค
มาอ่านด้วยทีว่าเราได้ streetwear
สปีดแบ็กอะไร
พูดไปก่อน
โอเค
เราได้ streetwear
เราได้ streetwear
ก็คือแต่งตัวสบายสบาย
แต่งตัวสบายสบาย
สามารถเดินออกไปเที่ยวได้
สามารถเดินออกไปที่ ฮะ จริงเหรอ
สามารถเดินออกไปเที่ยวเล่นได้
สามารถออกไปเที่ยวเล่นได้ อันนี้ปะ ได้อะไรแก
เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะไปยังไงนะคะ ทุกคนคิดว่าเราแต่งสวยไหมอ่ะโอ๊ยว้ายว้ายว้าย ทุกคนสวยเนาะ
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
เดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆว่าเราจะได้เที่ยวอะไรจะเดี๋ยวจะมาโหดกัน
เดี๋ยวไม่น่าเข้าเกมกูอีก
ว้ายสวยนะแต่นี่ฟ้าเกินไป เออถือแมวมามาไว้ว่าสอง
บอกว่าอย่าพูดว่ะ ดูเสียงคนต่อไปสิ
คนต่อไป สวยอ่ะ
ดูเท่ดี
ประเทศดีว้าย ฮ่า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  ให้ไปแหละเดี๋ยวชาร์จ
นั่นแหละสุดๆพูดเยอะๆหน่อย
โอเคครับ เฮ้ยฉันมาแล้ว
เราเราเอง
เราเองจ้า อุ้ยอุ้ย ใบอันนี้มันกรอบเราอ่ะ สาม สวยละ อ่ามันแปลกๆ อ่าคนนี้ให้สอง
พูดเยอะๆหน่อยกี่
คนนี้ให้สองเพราะว่าไม่ได้ใส่รองเท้า มันไม่เข้ากับชุดเลยอันเนี้ย ต้องลบออกนะ
คนต่อไป
บอกกล้องอ่ะ คนต่อไป เออก็สวยเลยอะ สวยมาก สีเลย ตบ
เอาไปเลยสี่ดาวจ้า
เอาไปเลยสี่ดาวจะอุ้ยผู้กำหนด เซน
เทรน
เทรนเพรนเพรน ฮะ
ผู้ชนะคือเดี๋ยว
ชนะคือ ฮะ
เราได้ที่เท่าไหร่วะเนี่ย
เราได้ที่เท่าไหร่วะ เออได้ที่เท่าไหร่อ่ะเออได้ที่ห้าก็ยังดีครับฟู
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย